ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่มาโฟกัสกลุ่มในวันนี้นะครับ ก็ สืบเนื่องมาจาก ผลโอเน็ต NT ของเรานะครับ ยัง ผมใช้คำว่ายังต้องพัฒนาอีกมากพอสมควรนะครับ ก็เลยมองไม่เห็นใคร ก็มองเห็นท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถือว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะ ท่านผอ.กลุ่มนิเทศนะก็เอารายชื่อให้ผมมานะครับ ผมก็สกรีนอยู่ 3-4 ครั้ง ดูประวัติการทำงานของท่าน ดูผลงานหลายอย่าง แน่ใจแล้วว่าท่านคือผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับก็เลยเชิญท่านมา ท่านก็จะเป็นคณะทำงานเลยนะ รายชื่อของท่านก็จะปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับกลุ่มสาระของภาษาอังกฤษและวิทยาศาสตร์ ท่านก็เป็นคณะทำงานของเขต เป็นหนังสือเล่มเล็กนะครับที่ เราต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ ภาษาอังกฤษ ก็เป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับที่ของเรานี่ กระเตื้อง ก็หยับไปสักจุดหนึ่งจุดสองจุดแล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วก็ขยับไปอีกนะครับไปไม่ถึงสักทีหนึ่งนะครับฉะนั้น ฝากผู้เชี่ยวชาญ นะครับภาษาอังกฤษ ผมถือว่าท่านบางคนก็เป็นคณะกรรมการของสบทเป็นนั่นเป็นนี่นะครับวันนี้ ประสบการณ์ที่ท่านมีทั้งหมด คำพูดทุกคำพูดที่ท่านได้เสนอแนะ แล้วตกผลึก ทุกคนเห็นด้วย ความคิดของท่านก็จะไปสู่แนวปฏิบัติ วันนี้ท่านคิด ครูประมาณเกือบ 2,000 คนนำไปสู่การปฏิบัติ สำเร็จไม่สำเร็จ อยู่ที่การคิดของท่านวันนี้ เพราะ การสนทนากลุ่มวันนี้จะไปสู่แนวทางยกระดับ กลุ่มสาระภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์ 1ทำอะไร 2ทำอะไร 3ทำอะไร ท่านก็ต้องเขียนแนวทางมานะครับ พอได้รูปเล่มเสร็จ ผมก็ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่ง ให้มาดูผู้เชี่ยวชาญอาจจะไม่เยอะนะครับอาจไม่เกิน5คน มาดู อาจจะเป็นอาจารย์ มหาลัยก็ได้มาดูว่าที่ ทำมาทั้งหมดนี่ ถูกต้องไหมตามหลักวิชาการ นะครับ ฉะนั้นหนังสือเล่มเล็กที่จะทำวันนี้มีอยู่7เล่มด้วยกัน โอเน็ตของเรามีอยู่4กลุ่มสาระ NT มีอยู่2สาระ แล้วก็เพิ่มอีกสาระหนึ่งก็คือการอ่านออกเขียนได้และคิดคำนวณ สำหรับเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1 เราเอาตั้งแต่ต้นน้ำเลย นะครับถ้าเด็กเขารู้จริงในเรื่องการอ่านออกเขียนได้ ลงไปบัตรได้จริง ต่อจิ๊กซอว์มาป.3 อินทีก็จะไม่เหนื่อยแล้วจะไม่เหนื่อยเพราะเด็กมีพื้นฐานที่ดี นะครับ ฉะนั้น ภาษาอังกฤษก็ เอาให้เต็มที่เลยนะครับไม่มีใครบล็อกความคิดของท่านวิทยาศาสตร์ก็เช่นกันครับท่านแสดงได้เต็มที่ นะครับเถียงกันเต็มที่ แต่สุดท้ายต้องสรุปได้ นะ ไม่ใช่เถียงกันแล้วสรุปไม่ได้นะครับเถียงไปเถียงมาเอาเต็มที่เลยนะครับแล้วก็อยากได้แนวคิดของท่าน ผมเชื่อว่าผมอาจจะไม่รู้เท่ากับท่าน เพราะท่านลง action ตรงนั้นจริงๆอยู่กับเด็กจริงๆเห็นปัญหาเห็นอุปสรรค เห็นช่องทางที่มันขัดข้อง ที่นำไปสู่ แก้ปัญหา แล้วครั้งเล่าไม่สำเร็จ เอาตัวนั้นมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็คลี่ออกมาให้ได้ ข้อมูลบางส่วนกลุ่มสาเทศได้วิเคราะห์สังเคราะห์มาหมดแล้ว อ่อนด้อยตัวชี้วัดไหนอย่างไรนะท่านก็มาดูและจะปิดช่องโหว่ตรงนั้นอย่างไร นะครับ ถือว่าท่านได้ สร้าง คุณความดีให้กับเชียงราย2นี้ มากมายเลยในครั้งนี้ครับ ผมใช้คำว่าสู้รบเลยนะ สู้รบครั้งนี้ไม่สำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ครับในกลุ่มวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ วางแผนดี คิดรอบคอบ รัดกุมที่สุด นำแผนนี้ไปสู่การปฏิบัติจริง ก็สู่สนามจริงๆเลยว่า มันสู้รบแล้ว ผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่ท่านตรงนี้ครับ ฉะนั้น ใช้ความคิด ใช้ประสบการณ์ที่ท่านมีอยู่ ทั้งชีวิตเลย ตั้งแต่เป็นครูมารวบรวมพลังมาทั้งหมด มาใช้กับเวทีตรงนี้เลยครับ แชร์ความรู้ด้วยกันแชร์ประสบการณ์ด้วยกัน คาดว่าหนังสือที่ท่านคิดวันนี้จะแล้วเสร็จ ภายในปลายเดือนมิถุนายนนี้มิถุนายนเสร็จสิ้น แล้วก็จะเข้าโรงพิมพ์ก็ประมาณ1 กรกฎาคมใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ส่วนท่านพอทำเสร็จ ท่านก็จะดูผลงานของท่านท่านก็เข้าไปที่ เว็บไซต์ของเขตพื้นที่จะไปแขวนให้ ท่านก็ปริ้นโหลดมาในนั้นก็จะมีรายชื่อของท่านอยู่เลย ท่านใดที่จะตามผลงานวิชาการก็อ้างอิงได้เลยว่า หนูนี่ เช่นจะส่งเชี่ยวชาญ เนี่ยชำนาญการพิเศษอ้างได้เลยหนูก็เป็นคณะทำงานของเขตพื้นที่ในเรื่องกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์กลุ่มสาระภาษาอังกฤษเห็นไหม นะครับก็ ก็ขอความร่วมมือท่านด้วย นะครับ วันนี้ถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ ได้ระดับหนึ่ง ผมถือว่าท่านก็ น่าจะภาคภูมิใจไม่น้อยกว่าผมเช่นกัน นะครับที่ ครั้งหนึ่งเราได้คิดนวัตกรรมคิดรูปแบบคิดแนวทางเพื่อขับเคลื่อนและประสบความสำเร็จ นะครับ ฉะนั้น ก็ใช้ช่วงเวลานี้ คิดว่าคงทั้งวันใช่ไหม ทั้งวันมีอาหารเลี้ยงไม่ต้องห่วง นะครับ ให้ท่านอยู่ตรงนี้ด้วยความอบอุ่นและสบายใจ สลัดความคิดที่หมองหม่น <laughs> ไม่สบายใจตั้งแต่ มาตรงนี้ต้องทำจิตใจให้ว่าง นะครับ ว่างมันจะเกิดอะไรอีกมากมายที่จะเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน ทั้ง5อำเภอของเรานี้ให้ได้นะครับผมคงพบกับท่านเพียงสั้นๆแล้วก็ท่านรอง ท่านดร.ณัฐการท่านรองพิสิทธิ์ ก็จะอยู่กับพวกเราทั้งวัน ตีมาประเทศก็อยู่ทั้งวันอีก นะครับ รองทั้งของท่านจะก้าวแบ่งกลุ่มเลยนะครับเช่นว่า อาจจะรับกลุ่มสาระภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ก็แบ่งกัน แล้วก็มาคลี่ด้วยกันนะครับฉะนั้นข้อมูลนี่มีเกือบหมดแล้ว แล้วให้ผอ.กลุ่มนิเทศไปเซิร์ชดูว่า ในระดับประเทศนี่เช่นภาษาอังกฤษนี่ ที่เขาได้ที่หนึ่งของประเทศนี่เขาทำอย่างไร อาจจะมีข้อมูลบางส่วน แต่เราไม่เอาแบบเขานะเพราะเราบริบทมันต่างกัน การปฏิบัติการ ทำงานยุ่งยากต่างกันเขาอาจจะเป็นพื้นที่ราบ แต่ของเรามันมีบนดอย เช่นการเรียนออนไลน์วันนี้เห็นไหมครับ ของเราบางโรงไฟฟ้าก็ไม่มี แล้วจะเอาไว้เหมือนปริมณฑลคงยาก ก็ เป็นนโยบายเราก็ต้องทำเราก็ให้ครูไปพบตามกลุ่มนั่นเด็กเอาใบงานไปให้ สรุปองค์ความรู้ไปให้เด็ก เห็นไหมมันก็เกิดความรู้ไม่ใช่เพียงแต่ว่าไม่มีแล้วเราไม่ขับเคลื่อนเราก็มีแนวทางมีปัญหาเราก็แก้ปัญหานั้นทีละประเด็นทีละประเด็นไป นะครับ ก็ฝากท่านนะครับก็ขอให้การ วางแนวทางของท่านวันนี้ประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็ ใช้โอกาสตรงนี้ ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาจริงๆถ้าวันนี้แก้ได้ ตัวนี้แก้ได้ นะครับ แก้ได้ไม่แก้ได้เราจะรู้เลยว่าประมาณเดือนกุมภามีนาเขาประกาศแล้ว ว่าเราขยับหรือไม่ขยับ แต่ถ้าเราขยับ มากพอสมควร ผมถือว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว แล้วอีกสักช่วงหนึ่งผมก็เชิญท่านมาอีกครั้งหนึ่งพอขับเคลื่อนเสร็จก็อาจจะสิ้นปีก็ได้ มาดูที่ว่าที่เราวางแผนไปนี่ เราจะปรับอะไรบ้าง ขยับตรงไหนบ้าง เพื่ออุดช่องโหว่ให้ได้มากที่สุด นะครับ ฉะนั้น ท่านผมก็ต้องมาดึง ท่านมาใช้งานบ่อยๆมากขึ้น บางท่านก็อยู่ในกลุ่มสาระครูแกนนำวันนี้ผมประกาศไปแล้วครูแกนนำครูแกนนำตามกลุ่มสาระต่างๆก็จะมีการพบกันตลอดมาพูดคุยกันมาแชร์กันนะเรื่องประสบการณ์ต่างๆนะครับก็คงขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้อยู่วันนี้ทั้งวันให้มีความสุข นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ